ผมไม่ได้ถ่ายหลายวัน ไม่มีของไม่ใช่คือแบบ ซ้ำไง อย่างไอตัวแคมปัสเองก็ ซื้อไปก็ตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะ คือล็อตใหม่มันก็ยังไม่ออก เห็นเขาว่า นู่นตุลานะฮะ อาจจะต้องรอล็อตตุลาหรือว่าของลงเซเว่นเมื่อไหร่ เรามาซื้ออันนี้ อันเนี้ยผมซื้อมาตั้งแต่อยู่จันทร์นะ จันทบุรีนะฮะ มาลุ้นมันได้อะไร เป็น4อันจะมี ใบดีๆบ้างเป็นของฝากจากจันทบุรีนะครับ เป็นโอเดนย่า เซนเซย่า เหมือนกำลังจะเขากำลัง จะออกอะไรอ่ะ ออกอะไรวะ ออก ไอใบเล็กป่ะ ให้ครบอะหรือไงเนี่ย เขาว่าจะให้เตรียมตัวอะไรกันสักอย่าง ไม่ได้แกะนานนะผิดเหลี่ยม เอ้า ขาด เอ้า เท่านั้นแหละ อย่างงอแล้วกัน โอ้โห งอไหมเนี่ย ไม่งอนะฮะ รอด <coughs> ขนมนี่อร่อยนะ แต่ว่า ถ้าเป็นหวัดจะไปกินนะครับ อันคันคอจะไอยับเลย ผมเป็นเนี่ยว่าโอ้โหกินแล้วมันระคายคอมาก ผงมันนะเนาะ แต่ว่าอร่อย คือถ้าใครแบบมีไอมีน้ำมูกอะไรเงี้ยอย่าไปกินฮะ พวกนี้มันระคายคอ สุดๆ ไอ้พอแกะไม่ได้แกะนานนะ แกะไม่เป็นแล้วเละเลย เดี๋ยว เอาไงเนี่ย ต้องดึงทางนี้เนาะ เราดึงผิดด้านตลอด แกะให้หมดนะฮะ แล้วเดี๋ยว โอ้โห นี่มันจะงออยู่บิบบูบีป่ะเนี่ย ดูสภาพแล้ว ส่วนคนที่เม้นมาขอการ์ดนะฮะ คือไปซื้อดีกว่าครับ มัน <laughs> ห่อละ5 บาท 10 บาท คือค่าส่งก็ไม่คุ้มแล้วฮะ ไปซื้อเอาดีกว่าครับ อุดหนุนเขาบ้างครับ อุดหนุน บริษัทระหว่างดีกว่านะครับ แคมปัสหรือโอเดงย่า เดี๋ยวกลายเป็นทุกคนมาขอกันหมดก็ไม่มีใครซื้อเขาก็เจ๊ง เดี๋ยวเขาจะไม่มีอะไรมาทำนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอพฤศจิ ต้นพฤศจิจะไปญี่ปุ่นนะฮะ ก็คง เดี๋ยวอาจจะไปดูการ์ดเกิร์ดอะไรแถวนู้นบ้างมีอะไรบ้างเนี่ยอาจจะ เริ่มทำ survey แล้วว่าต้องไปแถวไหนร้านไหนจะหาอะไรนะฮะ เผื่อเจออะไรเด็ดๆโปเกมอนนี่อาจจะ ลองกดตู้กดอะไรมาดูบ้าง มา อย่าพูดเยอะ กรีดเลยดีกว่า กรีดรวดเดียวเลยเนาะ มา จะได้แบบ เปิดรวดเดียวเลย ไม่ขาดตอน ยังไม่หายเลยฮะ ยังกระแอมกระไออยู่นิดหน่อยๆ เดี๋ยวอันนี้ผมไป นี่โอเค เรียงจะได้ถูก จะได้ดูว่า โดนยำมาหรือเปล่าแต่ไม่น่านะ ต่างจังหวัดเขาน่าจะ มีครบกล่องแหละ นอกจากมันจะ ไม่มีเอง เรามา รอ เอาเล็กก่อนดีกว่าเนาะ อันเล็กจะมี วิบวับหนึ่งใบ ชุนอิคิเบอร์3ไม่ยุงฮะ ไปแล้วหนึ่งอย่างไว โอ้ชุน อ้าวมาแล้วนะฮะโอ้ ซีดราก้อนคานอนนะครับแม่ ยังไม่มีด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจมันมี RR กับ R เนาะ เป็นเม็ดฝนกับเป็นกาแล็กซี่เม็ดฝนน่าจะ RR มั้งเพราะว่ามันน้อยอ่ะ ลายเม็ดฝนแบบเนี้ย จะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นกาแล็กซี่ที่เข้ามือนะฮะ <coughs> ริว โรชิ ไม่ใช่ว่าโดโก เป็นโรชิท่านอาจารย์ ว้ายยังจะซ้ำกันเอง อ่ะมาดูใบใหญ่บ้าง ใบใหญ่ขอลายเรียบได้ไหม ยังไม่มีลายเรียบเลย โอ้ธรรมดาเรียบร้อย บิ๊กการ์ดผมน่าจะครบแล้วมั้งหรือเปล่า ไม่แน่ใจเห็นเขาบอกมันมีตัวติดอยู่เหมือนกันนะไอ้ใบเล็ก ใบเล็กหรือไงเนี่ยเป็นชูล่ากับไอโอเลียไงเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจ เพราะเราไม่ได้ซื้อเยอะ แต่คนที่ซื้อเยอะๆอาจจะรู้ว่าใบไหนมันหายาก มันไม่ค่อยออกหรืออะไรเงี้ย เหมือนสมัยดราก้อนบอลก็จะมีไอ้ใบอยู่สองใบ ไม่ค่อยออก ธรรมดาใช่โอ้โหเฮ้ย บันเทิงแล้วอันสุดท้ายแล้วครับมันต้องมาแล้วฮะ ขอลายเรียบหรือไม่ก็ SSR ไปเลย ให้มันรู้เรื่องไปเลยทองเธออุ๊ย ว้านี่มัน R นี่หว่า RR ป่ะไอ R ถ้าเป็นลายเม็ดลายไอเขาเรียกอะไรนะลายดอทเล็ก อันนี้คือ R นะฮะว้าเป็นดีวะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ได้ R มาอีกหนึ่งใบโหใครเก็บครบแม่งสุดยอด เป็นสุดยอดเลย เพราะว่า การ์ดมันน้อยไอ้การ์ดมันเยอะไอ้การ์ดมันน้อยเลยเหรอ อันนี้ลองไอ้นี่ไงกินเป๊ปซี่ นอกเรื่องนิดนึงนะครับ เป๊ปซี่ Electric ครับ สีน้ำเงินน่ะใคร กินได้นี่สุดยอดเลย รสชาติไม่ไหว ผมยอมแพ้ กินอึกเดียวแล้วนึกว่ามันเหมือนลิสเตอรีน น้ำยาบ้วนปากอ่ะ กินแต่กินแล้วมันติดอยู่ในปาก โอ้โห ไม่ไหว บางคนบอกว่ากินแล้วเหมือนสบู่นะฮะ โอ้โห ไม่น่าผ่านอะไรนะ ให้ ผ่านพวกผู้บริหารให้ออกมาผลิตได้เลยรสนี้สู้ไอ้นี่ไม่ได้นะ โค้กโอริโออร่อยกว่า ตอนนี้ผมซื้อโอริโอรสโค้กมานะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดู นี่เดี๋ยวโชว์ก่อน นี่ โอริโอรสโค้กเห็นรูปขวดโค้ก ส่วนโค้กโอริโอกินไปแล้วนะครับ อร่อย คือคล้ายๆวานิลาโค้กนะ ไปนอกเรื่องแล้วอ่ะสรุป เราได้ น่าจะ RR อันนี้น่าจะ R นะ อันนี้ RR ไปเลย